ลูกลอยสูงขึ้น ครับปั๊มตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ ระดับการทำงานนะครับจะไล่ไปหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ทุกครั้งที่มีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการต่อวงจร สลับการทำงานของปั๊มสามตัวนะครับ ด้วยสวิตช์ลูกลอย หลักการทำงานของวงจรนะครับ ก็จะเป็นการทำงาน ของสวิตช์ลูกลอยหนึ่งตัวนะครับ ควบคุมปั๊มน้ำสามตัวนะครับ กรณีน้ำขึ้น นะครับ น้ำเต็มถัง ครับเราต้องการให้ปั๊มน้ำ ตัวที่หนึ่งนะครับดูดน้ำออกจากถังไปใช้งานนะครับ สวิตช์ลูกลอยก็จะสั่งให้ปั๊มตัวที่หนึ่งทำงาน นะครับขณะที่ลูกลอย ต่ำลงนะครับก็หมายความว่า น้ำในถังเริ่มลดน้อยลงแล้ว นะครับ ปั๊มก็จะหยุดการทำงานนะครับ น้ำสเต็ปที่สองต่อมานะครับน้ำก็จะเติมเข้า ถังพักน้ำ นะครับจนเต็ม ครับสวิตช์ลูกลอยก็จะไปสั่งปั๊มตัวที่สองทำงานนะครับ จนน้ำหมดนะครับสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานปั๊มตัวที่สองหยุด นะครับน้ำเต็มถัง ครั้งที่สามนะครับ ปั๊มน้ำตัวที่สามก็จะทำงานนะครับ จนน้ำลด ลงนะครับลูกลอยก็สั่งให้ปั๊มตัวที่สามหยุดการทำงาน นะครับ เราเริ่มใหม่อีกครั้งก็ไปที่มอเตอร์ปั๊มตัวที่หนึ่งนะครับ จะไล่ ระดับ นะครับ ไล่จากปั๊มตัวที่หนึ่งตัวที่สองที่สามแล้วจะกลับมาที่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม สำหรับวงจรนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่มีปั๊มน้ำสามตัวแต่เราไม่ต้องการ จะให้ทำงานพร้อมกัน นะครับหรือว่า ให้ทำงานสองตัวนะครับ โดยการสับ Selector Switch นะครับเลือกการทำงานตัวไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าวงจรนี้มันเป็นระบบ อัตโนมัตินะครับ คือจะสั่งให้ปั๊มทำงานทีละตัวละตัวละตัวนะครับ ก็ วงจรนี้ก็จะ ดูแล้วก็แน่เหมาะกับ ในการลดการใช้ไฟนะครับเพราะว่า เราใช้ปั๊มแค่ตัวเดียว นะครับ กรณีที่ว่าเรานำน้ำไปใช้งาน ไม่ได้แบบว่าพื้นที่เยอะๆนะครับตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว นะครับแต่เราต้องการ จะถนอม หรือรักษามอเตอร์ปั๊มนะครับไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไป นะครับเราก็จะใช้สวิตช์ลูกลอยนะครับเป็นตัวสั่ง ให้ ปั๊มน้ำสามตัวสลับการทำงานกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการต่อวงจรกันนะครับ อุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับ ก็จะมี circuit breaker นะครับ รีเลย์ เอ็ม วาย สอง เอ็น คอย ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ รีเลย์ เอ็ม วาย ซี เอ็น คอย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี สอง ตัว แมติก นะครับ สาม ตัวนะครับ แมติก คอย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ อุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้ในครั้งนี้นะครับ แมติก นะครับ ก็จะมีหน้า contact นะครับ เอ็น โอ สอง สองชุด เอ็น ซี สอง ชุดนะครับ ส่วน แมติก สอง ตัวนี้ก็จะมี เอ็น โอ เอ็น ซี ฝั่งละ ฝั่งละชุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับ มันจะต้องใช้ หน้า contact เอ็น โอ เอ็น ซี หลายหน้าหน้า contact นะครับ มี transformer นะครับ ไฟเข้า สองร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี ออก ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็คืออุปกรณ์ชุดนี้ ผมจะต่อผ่าน สวิตช์ลูกลอยต่อผ่าน หม้อแปลงตัวนี้นะครับ เพื่อให้รีเลย์ เอ็ม วาย สอง เอ็น ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วเราจะใช้หน้า contact ของรีเลย์ตัวนี้นะครับ ไปสั่งให้ วงจรทำงานนะครับ เพราะว่าชีวิตจริง ในการใช้งานเราจะไม่ต่อ สวิตช์ลูกลอยตัวนี้ตรงกับไฟ สองร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับ ถ้ามีการรั่วช็อต ขึ้นมานะครับ เราไปสัมผัสนะครับ สัมผัสแบบที่ผมจับแบบนี้นะครับ อาจจะโดนไฟดูดไฟช็อตได้นะครับ ก็เราจะใช้ transformer นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลง นะครับ จาก สองร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ เริ่มที่อุปกรณ์ชุดแรกก่อนก็จะตัวเป็นตัว transformer นะครับ ซึ่งเป็นไฟเลี้ยง นะครับรีเลย์ คอย ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็คือมาจากสวิตช์ลูกลอย นะครับ อันนี้สายผมได้ทำการต่อไปบางส่วนบ้างแล้วนะครับ ก็สายไฟเส้นดำเส้นนี้นะครับ ต่อเข้ากับไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ line neutral ส่วนสายไฟเส้นสีเหลืองนี่ก็เป็นไฟ เอ ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เส้นหนึ่งก็ มารอเข้า สายไฟจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ ส่วนเส้นหนึ่งก็ไปเข้าคอย นะครับ ก็จะมีสายไฟอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับ ต่อเข้ากับคอยของรีเลย์ นำสายไฟนะครับจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ นำสายไฟจากสวิตช์ลูกลอยต่อเข้ากับขั้วของ terminal นะครับ เข้ากับสายไฟสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสายไฟชุดแรกกันเลยนะครับ สายไฟชุดแรกก็จะเป็นสายไฟ เส้น neutral นะครับ ก็จากทุกคลิปที่ผมได้ต่อมานะครับ สายไฟเส้นแรกนะครับ ต้องเป็นสาย neutral ก่อน ทำการต่อสาย neutral ครับ เข้ากับ คอยของรีเลย์นะครับ เอ็ม วาย สอง เอ็น สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ นำการต่อสายไปเข้ากับคอย ของแมกเนติกด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการต่อสาย neutral เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มสายไฟเส้นแรกกันนะครับ สายไฟเส้นแรกจะเป็นเส้นลายนะครับ ต่อเข้าหน้า contact เอ็น โอ ของรีเลย์ นะครับ ผมจะตั้งเป็นรีเลย์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับ เข้าที่หน้า contact รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ หน้า contact เอ็น โอ ออกจากหน้า contact เอ็น โอ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ มาต่อเข้ากับหน้า contact เอ็น ซี ของ relay ซี อาร์ สอง เราจะทำการต่อเข้าหน้า contact เอ็น โอ ซี อาร์ สอง ทั้งหมดสองหน้า contact นะครับ สองชุด ต่อไปครับนำสาย neutral นะครับต่อเข้ากับหน้า contact ของรีเลย์ ซี อาร์ สาม อีกหน้า contact อีกหนึ่งหน้า contact นะครับ นำสายไฟนะครับมาต่อ สายลายนะครับ เข้าหน้า contact เอ็น โอ ของแมติกนะครับ เข้าหน้า contact เอ็น โอ ของแมติกตัวที่หนึ่ง เข้าหน้า contact เอ็น โอ ของแมติกตัวที่สอง เข้าหน้า contact เอ็น โอ แมติกตัวที่สาม ต่อไปครับ สายไฟเส้นลายนะครับอีกเส้นหนึ่ง ต่อเข้าหน้า contact เอ็น โอ ของรีเลย์ ซี อาร์ สอง เดี๋ยวผมจะทำการต่อ สายไฟนะครับที่ขาเบอร์สิบสี่ของรีเลย์ไอ้ซ็อกเก็ตรีเลย์ ซี อาร์ สอง ซี อาร์ สาม ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายไฟด้านบนแล้ว ต้องมารื้อสายไฟออกก่อนอีก นะครับที่จะทำการต่อสายไฟที่เข้าคอยนะครับ ผมจะต่อออกมา รอไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับนำสายไฟนะครับเส้นลายนะครับสายไฟตรง เข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ซี อาร์ สอง แล้วก็ต่อสายนะครับ เส้นเดิมนะครับไปเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ซี อาร์ สาม นำสายไฟอีกเส้นนะครับ ต่อจากเส้นเดิมเมื่อกี้นะครับ ไปเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ของแมติกตัวที่หนึ่ง แล้วก็ไปเข้า หน้าแท็ก เอ็น โอ แมติกตัวที่สองด้วย ต่อไปครับนำสายไฟนะครับต่อหน้า contact เอ็น ซี นะครับ ของรีเลย์ ซี อาร์ สอง นะครับ ไปเข้าหน้า contact เอ็น ซี ซี อาร์ สาม นำสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ หน้าแท็ก เอ็น โอ ของแมกเนติกตัวที่หนึ่งนะครับ นำสายไฟมาต่อนะครับ แล้วนำสายไฟนะครับไปต่อหน้าแท็ก เอ็น ซี นะครับของรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง เส้นที่เราต่อออกมาเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนสายไฟเส้นนี้นะครับที่เราออกจากหน้า contact เอ็น ซี ของ Relay ซี อาร์ สอง มาเข้ากับหน้า contact เอ็น ซี ซี อาร์ สาม นะครับ เข้าหน้า contact เอ็น ซี ซี อาร์ สาม นะครับ ขาออกนะครับไปเข้าหน้า contact เอ็น ซี ของ Matic ตัวที่สามนะครับ จากหน้า contact เอ็น ซี นะครับของแมกเนติกตัวที่สามนะครับ นำสายไฟมาต่อนะครับไปเข้าคอย ของแมกเนติกตัวที่หนึ่งนะครับ นำสายไฟมาหนึ่งเส้นนะครับ ต่อหน้า contact เอ็น โอ นะครับของ Relay ซี อาร์ สอง ต่อเข้ากับหน้า contact เอ็น โอ ของแมกเนติกตัวที่สองนะครับก็คือเส้นนี้ นะครับที่เราต่อรอไว้แล้ว นำสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อหน้า contact ของ Relay ซี อาร์ สอง หน้าหน้า เอ็น โอ นะครับ ก็คือสายไฟที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้ ไปเข้าหน้า contact เอ็น ซี นะครับของ Matic ตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากหน้า contact เอ็น ซี ของแมกเนติกตัวที่หนึ่งนะครับ ไปเข้าคอยแมกเนติกตัวที่สอง ต่อไปครับ หน้า contact เอ็น โอ นะครับ ตัวที่สาม ซี อาร์ สาม นะครับ ไปเข้าหน้า contact เอ็น โอ นะครับของ ซี อาร์ สาม ก็คือตัวนี้นะครับสายไฟที่เรามารอทีแรกนะครับ นำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อเข้าหน้า contact เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สาม คือเส้นที่เราต่อเมื่อกี้นะครับ ไปเข้าหน้า contact เอ็น ซี ของแมกเนติกตัวที่สอง ออกจากหน้า contact เอ็น ซี ตัวที่สองนะครับ ไปเข้าคอยแมกเนติกตัวที่สาม ต่อไปครับ สายไฟเส้นนี้เส้นนี้นะครับ ที่เราต่อตรง จากเส้นลายนะครับเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สอง นะครับ แล้วก็โยงไปเข้า หน้าแท็ก เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สาม แล้วก็ไปเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ของแมกเนติกตัวที่หนึ่ง นะครับ ก็คือพวกนี้ นะครับแล้วก็แมกเนติกตัวตัวที่สอง นะครับคือเส้นนี้ที่เรายังไม่ได้มีทำการต่อไว้นะครับ ก็นำสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สอง ไปต่อเข้าหน้าแท็ก เอ็น โอ ของ แมกเนติกตัวที่หนึ่ง จากหน้า contact เอ็น โอ นะครับ ซี อาร์ สอง ทีนี้นะครับที่เราต่อไปเมื่อสักครู่ ไปเข้าหน้า contact เอ็น ซี ของแมกเนติกตัวที่สองนะครับ ออกจากหน้า contact เอ็น ซี แมกเนติกตัวที่สองนะครับเข้ากับคอย รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับไอ ซี อาร์ สอง นะครับ ไฟเลี้ยงคอยนะครับของรีเลย์ ซี อาร์ สอง ก็คือตัวนี้นะครับ ต่อไปครับนำสายไฟนะครับ มาต่อเข้าหน้า contact เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สาม ไปเข้าหน้า contact เอ็น โอ ของ แมกเนติกตัวที่สองนะครับ ก็คือสายไฟเส้นนี้นะครับที่เราไปรออยู่ ครับนี่ยังไม่มีการต่อนะครับ นำสายไฟนะครับมาต่อเข้ากับสายไฟ ที่ออกหน้า contact เอ็น โอ ของ ซี อาร์ สาม นะครับ ไปต่อเข้าหน้า contact เอ็น ซี ของ ซี อาร์ สาม เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับสายไฟไม่ถึง ไปต่อเข้าหน้า contact เอ็น ซี นะครับของแมกเนติกตัวที่สาม ออกจากหน้า contact เอ็น ซี แมกเนติกตัวที่สามก็ไปเข้าคอย รีเลย์ ซี อาร์ สาม นะครับ นำสายไฟนะครับมาต่อหน้าคอนแทค ของแมกเนติกนะครับทั้งสามตัว เพื่อ จะนำไปต่อเข้ากับ Pilot Lamp นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแมกเนติก ตัวไหนทำงานบ้าง นำสายไฟมาต่อเข้าเส้นลายนะครับ ส่วนเส้นนิวตันก็เหมือนกันนะครับ ต่อเข้าหน้าคอนแทค นำหลอดไฟมาใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของวงจรเลยครับ On main breaker นะครับ ลูกลอยนะครับตอนนี้ระดับน้ำอยู่ อยู่ในระดับต่ำนะครับ ลูกลอยอยู่ในแนว หัวดิ่งลง ครับขณะนี้น้ำกำลังเติมเข้าแท้งนะครับ ลูกลอยสูงขึ้น แมกเนติกตัวที่หนึ่งทำงานปั๊มตัวที่หนึ่งทำงานนะครับขณะนี้ ปั๊มก็จะดูดน้ำไปเรื่อยนะครับ จนระดับน้ำลดลง แมกเนติกตัวที่หนึ่งหยุดทำงานนะครับ ระดับน้ำสูงขึ้น นะครับ ปั๊มน้ำตัวที่สองทำงานนะครับ ระดับน้ำลดลงนะครับ ปั๊มตัวที่สองหยุดทำงาน ระดับน้ำสูงขึ้น ปั๊มตัวที่สามนะครับแมกเนติกตัวที่สามทำงานนะครับ ระดับน้ำลดลง ปั๊มตัวที่สามหยุดทำงานนะครับ น้ำเต็ม ขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกลอยสูงขึ้น ครับปั๊มตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ ระดับการทำงานนะครับจะไล่ไปหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ทุกครั้งที่มีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ สำหรับการต่อวงจรนะครับก็จบไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าจากคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมติดปัญหาอะไร นะครับกับวงจรที่ผมได้ทำไป นะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ หรือว่าใครติดปัญหานะครับท่านผู้ชมท่านใดติดปัญหาหรือว่าต้องการให้ ผมต่อ นะครับวงจร นะ ก็ต้องมีคอนเซปต์หรือว่า เงื่อนไขนะครับ หรือพูดกันง่ายๆคือขั้นตอนนะครับ ว่าจะให้ทำงานยังไงบ้าง นะครับ ถ้าไม่เกินความสามารถผม ที่ทำได้ผมก็จะทำมาให้ ท่านผู้ชม ที่คอมเมนต์มาได้รับชมนะครับและนำไปใช้งานได้ รวมทั้งแบ่งปันให้ ท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับที่ ติดตามช่อง Kit DiY นะครับ จะได้ นำไปใช้ร่วมกันนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้วันนี้หรือว่าเดือนนี้นะครับ อนาคตก็ไม่แน่นะครับ อาจจะ เอาวงจรนี้ไปใช้งาน ของท่านผู้ชมได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ร่วมกัน นะครับ หลายๆท่านนะครับ เอามาแชร์ เอามาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ท่านผู้ชม นะครับ ได้รับทราบว่าตอนนี้มีคลิปใหม่เข้ามาแล้ว ก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามา ติดตาม นะครับ แล้วก็ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ